สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว ในเมนู แกงกระดูกหมู ใส่ยอดบักพร้าว สิเฮ็ดคล้ายๆแกงเปอะนั่นแหละ จากหน่อไม้ก็สิมาเป็นยอดบักพร้าว ส่วนประกอบของเราก็มีบักอึ เห็ด ใบแมงลัก หรือผักอีตู่ ผักกะแยง ใบไอ้ชะอม ยอดชะอม อันนี้เครื่องแกงที่เราสิมาโขลกเนาะ เดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องแกงกันก่อน ยายน้อยสิใส่บักพริกลงไปก่อน ใส่บักพริกแห้งเด้อมื้อนี้ ใส่บักพริกแห้ง แล้วก็สิใส่เกลือลงไปจักหน่อย เพื่อให้มันโขลกง่าย อันนี้เราก็สิมาโขลกกันก่อนเนาะ โขลกบักพริกกันก่อน ตำไปเรื่อยๆ พอแหลกแล้วเราก็สิใส่หัวหอม หอมแดง ตำบ่ต้องให้มันละเอียดหลายดอก พอบุบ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  เอาเครื่องแกงที่เราตำเนาะใส่ลงไปเลย เปิดไฟ เราสิคั่วให้หอมของเรานี่ให้มันหอมก่อนเนาะ แล้วเราก็สิคั่วหมูไปเรื่อยๆ คั่วเครื่องแกงให้มีความหอมขึ้นมาก่อน มื้อนี้สิมาฉุนอีกแล้วมื้อนี้ พอหอมเริ่มหอมหอมมาแหน่พริกเริ่มหอมมาแหน่ยายน้อยก็สิใส่นี่กระดูกหมู กระดูกหมูลงไปคั่วเลยยายน้อยสิเติมน้ำไปจักหน่อยบ่ให้มันไหม้ ชุนแปดบ้านอีกแล้ว <laughs> เมนูบ้านๆโอ้เข้าจมูกคัก หอม หอมยั่วๆคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าหมูสิเริ่มสิสุกจักหน่อยเนาะ เราจั่งค่อยสิเอายอดบักพร้าวลงไปคั่วเพราะว่าบางคนเขาก็สิไปต้มไปเลยจั่งซี้นะ แต่ยายน้อยอาจสิมาคั่วให้มันสุกก่อนยายน้อยสิใส่สิใส่ยอดบักพร้าวลงไปคั่วเลยหม้อน้อยโพดนะเนี่ยยายน้อยสิแกงบ่หมดดอก แกงจักครึ่งหนึ่งเอาเพราะว่าเครื่องเคียงเราก็หลายอยู่ ผักต่างๆใส่อีกจักหน่อยนะยายน้อยสิใส่ตะไคร้เนี่ยที่ยายน้อยทุบๆไว้ไปคั่วลงไปนำคั่วไปเรื่อยๆจนบักพร้าวมันเริ่มสลดสลดมันใกล้สิสุกไปแน่นะเราจั่งค่อยเอาน้ำยานางเอาหยังใส่เนาะว่ามันหน่อยก็เอาใส่อีกให้มันหมดๆซะพอกระเทิน ในขณะที่คั่วนี่ยายน้อยก็สิใส่เครื่องปรุงลงไปคั่วนำเลย ยายน้อยสิใส่ปลาร้าลงไป คั่วให้มันหอมให้มันได้อรรถรส เอาจักสามช้อนเนาะ ยายน้อยใส่ผงปรุงรสพร้อม เพื่อความนัว ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ ยายน้อยใส่เกลือลงไปนำ คั่วไปก่อนนั่น คั่วลวนๆลวนๆลวนๆให้มันเริ่มสุกแน่พุ่นน่ะ เราค่อยสิใส่น้ำใบยะนางลงไป เราสิใส่น้ำพอเอาเจาะนี่แหละ บ่ใส่น้ำหลาย กลิ่นหอมแล้วค่ะนะบ่ได้แล้วยังหอมโชยมาแหละ มื้อนี้สิได้กินข้าวกับแกงนี่แหละ สิแซ่บคัก ยายน้อยสิใส่น้ำยะนางที่ยายน้อยคั้นไว้ลงไปเลย นี่น้ำยะนางอืมอีกจักหน่อยโอ้อ่อนรวยสวยเฮาสิต้มมันให้น้ำเดือดก่อนเนาะให้ก็สิใส่ฟักทองลงไปมื้อนี้อากาศดีอยู่ฝนบ่ค่อยตกฝนบ่ตกเมื่อวานนี่ฝนตกแต่บ่มีแดดเด้อล่ะสงสัยมันสิตกช่วงบ่ายอ่อนดีดีบักพร้าวแต่ยอดบักพร้าวมันสิหวานเนาะมันสิหวานเวลาเราแกง น้ำเดือดแล้วยายน้อยสิเอาฟักทองลง นี่ฟักทอง เอาลงก่อนเพราะว่าอันนี้มันสุกช้า ก็มันสิสุกกระโดน หลายโพดบ่เนี่ย เฮาสิทำการต้มให้มันพู้นละจนฟักทองเริ่มสุกเริ่มหยัง เฮาก็สิมาใส่ผัก หอมมันบ่ หอมมันบ่พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวสวยนำกันเด้อ เดี๋ยวเอาฟักทองลงข้างล่างก่อนเนาะเดี๋ยวยายน้อยสิลองซิมเบิ่งอืมหอมหวาน หอมยอดบักพร้าว ยายน้อยเติมน้ำปลาอีกจักหน่อยก่อน พอดีแหละความหวานความหยังบ่ต้องนั่นเลยขั้นตอนต่อไปยายน้อยก็สิเอาเห็ดลงไป เอาเห็ดลงไปเลยยายน้อยสิใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไปนำ เพิ่มรสชาติความหอม ข้าวคั่วคั่วเอง เราบ่ต้องตำข้าวเบือ เราเอาข้าวคั่วใส่แทน เพราะบางคนก็สิตำข้าวเบือ ข้าวเหนียวเอามาตำตำตำเนาะ ยายน้อยก็ใส่ทางลัดไปเลย ข้าวคั่ว ยายน้อยว่ามันหอมกว่ากัน ยายน้อยสิใส่ผักลงไป นี่ผักชะอม ยายน้อยคือสิบ่ใส่หมดดอกนะมันล้นหม้อ ชะอม ผักกะแยงกับผักอีตู่เอาลงไป อืม ล้นหม้ออีหลี หอมละ กดผักให้มันลงๆกัน ปิดเตาบัดนี้ เสร็จเป็นอันเสร็จพิธี มาต่อไปมากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หอมแท้เนาะหอมแปดบ้าน แกงนมไอ้ยอดบักพร้าวใส่กระดูกหมู เมนูบ้านๆ มา มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หอม ผักขา ผักกะแยงแหม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาไผบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อ พูนน่ะ ซดน้ำฮ้อนๆ มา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 แซ่บอย่าบอกไผเลย สำหรับเมนูมื้อนี้ แกงยอดมะพร้าวใส่กระดูกหมูอ่อน ยายน้อยก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ ยายน้อยสิกินข้าวแล้วบัดนี้ มามามา มากินนำกัน เอา มาเด้อ มาเด้อ คลิปนี้พอแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ